ผีเนี่ยมันเป็นเครื่องมือในแง่การปกครองของประชาชนเนี่ยได้ดีแม่นาคพระโขนงเนี่ยเป็นผีอันดับหนึ่งที่ได้รับความนิยมตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 ตอนนั้นเนี่ยจอมพลป.พิบูลสงครามนะฮะถึงกับต้องยกเรื่องของแม่นาคพระโขนงเนี่ยเข้ามาพูดขู่นะฮะว่าถ้าใครไม่เชื่อหรือว่าใครวิจารณ์รัฐบาลจะถูกแม่นาคพระโขนงหลอกหลอน ประเด็นเรื่องของผีมีจริงไม่มีจริงนะมันเถียงกันได้ตายมันก็เถียงกันไม่จบ ผมนริศ จรัสจรรยาวงศ์นะครับก็เป็นนักเขียนให้กับทางสำนักพิมพ์มติชนนะครับแล้วก็ปกติก็จะมีเขียนบทความลงนิตยสารศิลปวัฒนธรรมบ้างปาจารยสารแล้วก็ออนไลน์ใน The 101 ก็เท่ากับว่าเป็นนักเขียนสารคดีประวัติศาสตร์การเมืองการปกครองนะฮะแล้วก็เรื่องเกร็ดประวัติศาสตร์สัพเพเหระเรื่องผีเนี่ยโดยทั่วไปเนี่ยเราก็จะต้องมองก่อนว่ามันเป็นสิ่งที่บางคนก็จะบอกว่าศาสนาเนี่ยศาสนาผีเนี่ยมันเป็นศาสนาที่เก่าแก่ที่สุดในโลกนะผีก็คือเรื่องของอำนาจที่เหนือธรรมชาติ ประเด็นเรื่องของผีมีจริงไม่มีจริงนะมันเถียงกันได้ตายมันก็เถียงกันไม่จบนะครับจริงๆมันประเด็นมันคือมันเป็นความเชื่อที่แต่โบราณโบราณแล้วถ้าเราจะเรียกว่ามันเป็นศาสนาก็คือมันเป็นศาสนาที่เก่าแก่ที่สุดมันมีมาก่อนพุทธศาสนาแต่เพียงแต่ว่าเมื่อพุทธศาสนาเข้ามาเนี่ยเราสามารถที่จะจัดหมวดหมู่ผีเนี่ยเข้ามาในรูปแบบ ของไตรภูมิอย่างที่ผมพูดก็คืออย่างเช่นผีดีก็คืออยู่ในเรื่องของรูปภพอรูปภพเนี่ยก็ถือว่าเป็นโอปปาติกะชนิดหนึ่งนะครับหรือถ้าเป็นผีอีกชนิดหนึ่งอย่างที่ว่าก็คืออยู่ในกามภูมิก็คือเทวดา6ชั้นหรือว่าเป็นผีร้ายก็จะเป็นปีศาจเป็นอสุรกายกับเป็นสัตว์นรกนะซึ่งในนั้นเนี่ยในกามภูมิเนี่ยมันก็มนุษยภูมิก็คือถือว่าอยู่ในนั้นด้วยอันนี้เราว่ากันตามแบบนะฮะหรือว่าว่ากันตามคัมภีร์จุดเปลี่ยนหลายๆอย่างของสังคมไทยเนี่ยผมว่าจริงๆแล้วมาตอนช่วงสนธิสัญญาเบาริงนะฮะก็คือเมื่อพุทธศักราช 2398 นะฮะเมื่ออารยธรรมตะวันตกเข้ามาเนี่ยผมคิดว่าไอ้เรื่องของการปะทะความเชื่อเรื่องนี้ก็จะเริ่มมากขึ้นพระเจ้าบรมวงศ์เธอนะฮะพระองค์เจ้าศรีสวพางเนี่ยนะครับก็เป็นพระราชโอรสเนี่ยพระองค์ที่60ครับของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะฮะเนี่ยท่านเขียนหนังสืออยู่เล่มหนึ่งเนี่ยผมคิดว่าน่าสนใจมากๆเลยเป็นหนังสือที่มีแนวความคิดที่จะอธิบายเรื่องเกี่ยวกับปรากฏการณ์ธรรมชาติต่างๆเนี่ยว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่ผีหรอกชื่อว่าหนังสือว่าด้วยอำนาจผีและผีหลอกซึ่งหนังสือเล่มนี้เนี่ยก็จะตั้งคำถามเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อเรื่องผีต่างๆในสังคมไทยเนี่ยค่อนข้างมากเลยนะครับแล้วก็ในท้ายสุดถึงแม้ว่าท่านจะพยายามที่จะขมวดไปในท้ายสุดว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับพุทธศาสนาเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ให้เชื่อความเป็นเหตุเป็นผลแต่โดยเนื้อหาหลักแล้วเนี่ยเล่มนี้ก็จะเป็นเรื่องของชนชั้นนำเนี่ยที่เอาวิทยาศาสตร์เนี่ยมาอธิบายปรากฏการณ์เรื่องผีเนี่ยว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยน่าเชื่อถือคำถามกับปัญหาเรื่องของความเชื่อเรื่องผีเนี่ยผมก็คิดว่ามาจากชนชั้นนำของสังคมไทยที่ว่าเริ่มได้รับ การศึกษาแบบตะวันตกเข้ามามากขึ้นเนี่ยความเชื่อเหล่านี้เนี่ยก็เจือจางลง ในยุคร.4ที่บอกว่าอารยธรรมตะวันตกเข้ามาก็มีผีที่ผมคิดว่าน่าสนใจมากๆก็คืออย่างผีแม่นาคพระโขนงนะฮะที่เรารู้จักกันดีเนี่ยเหตุการณ์นี้มันจริงๆมันก็อาจจะมีเขาเดิมของเหตุการณ์จริงๆนะครับประมาณสักรัชกาลที่3รัชกาลที่4เนี่ยมันก็เกิดเรื่องนี้แล้วล่ะแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยเดิมทีเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องของเรื่องราวของมุขปาฐะอะไรก็คือเป็นเรื่องเล่าของชาวบ้านนะฮะแล้วก็มาเป็นปรากฏในเชิงลายลักษณ์จริงๆเนี่ยครั้งแรกเนี่ยเมื่อกสลกุหลาบนะครับนำมาเขียนถึงนะแต่ว่าตอนที่ว่ากสลกุหลาบเขียนถึงเรื่องของนางนาคพระโขนงเนี่ยกลับกลายเป็นเรื่องของว่าเหมือนกับว่าลูกหลานของตอนนั้นไม่ได้ชื่อว่าใช้ชื่อว่านายมากแล้วก็เรียกว่าพ่อม่ายคนหนึ่งนะครับก็คือที่สูญเสียภริยาไปเนี่ยแล้วปรากฏว่าลูกหลานเนี่ยเหมือนกับว่าทำเรื่องหลอกขึ้นมาเพื่อที่จะไม่ให้กระทบต่อมรดกทรัพย์สินของพ่อของเขาจะเป็นเรื่องนั้นมากกว่านะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วเรื่องแม่นาคพระโขนงเนี่ยในเวลาต่อมาเนี่ยมันก็กลับกลายเป็นว่าเป็นเรื่องฮิตนะฮะเราอาจจะพูดได้เลยว่าแม่นาคพระโขนงเนี่ยเป็นผีอันดับหนึ่งที่ได้รับความนิยมตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5แล้วกันอาจจะพูดในเชิงลายลักษณ์เนี่ยจนถึงปัจจุบันเนี่ยยังไม่มี นวนิยายหรือว่าเรื่องเล่าเรื่องไหนเนี่ยจะได้รับความนิยมเท่ากับแม่นาคพระโขนงช่วงนั้นเนี่ยมันก็เริ่มมีลักษณะว่าเป็นละครทางวิทยุนะเสียงทางวิทยุเนี่ยจนมาถึงหลังเปลี่ยนแปลงการปกครอง 2475 เนี่ยนะครับแม่นาคพระโขนงเนี่ยก็ได้ถูกสร้างเป็นภาพยนตร์ครั้งแรกเนี่ยเมื่อปี 2476 นะแล้วก็ได้รับความนิยมมากนิยมถึงขนาดไหนเราง่ายๆก็แล้วกันว่าเคยมีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยตอนที่ว่าไทยเนี่ยเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่2หรือว่าสงครามมหาเอเชียบูรพาร่วมกับญี่ปุ่นเนี่ยฮะประมาณสักปี 2485 เนี่ยตอนนั้นเนี่ยจอมพลป.พิบูลสงครามนะฮะถึงกับต้องยกเรื่องของแม่นาคพระโขนงเนี่ยเข้ามาพูดขู่นะฮะว่าถ้าใครไม่เชื่อหรือว่าใครวิจารณ์รัฐบาลเนี่ยที่ร่วมมือกับญี่ปุ่นนะฮะในการทำสงครามครั้งนั้นเนี่ยจะถูกแม่นาคพระโขนงหลอกหลอนเหมือนกับว่าจะเรียกว่าหยิบแกมหยอกก็ได้นะครับที่ว่าจอมพลป.เนี่ยนำเรื่องนี้ขึ้นมาพูดเป็นปาฐกถาทางวิทยุว่ากันตามตัวเลขเลยการสร้างภาพยนตร์เนี่ยก็คือตั้งแต่ปี 2475 หลังเปลี่ยนแปลงการปกครองเนี่ยจนถึง 2500 จนถึงการสิ้นสุดอำนาจของผู้นำคณะราษฎรก็คือจอมพลป.ที่ถูกรัฐประหารไปตอนนั้นเนี่ยมีการสร้างภาพยนตร์แม่นาคโขนงเนี่ยอยู่ทั้งสิ้น 9 เรื่องนะเราก็ถือว่าค่อนข้างมากแล้วยิ่งถ้าเกิดเราทอดยาวนะเรามองว่าตั้งแต่แม่นาคพระโขนงเนี่ยถูกสร้างเป็นภาพยนตร์ครั้งแรกเมื่อปี 2476 จนถึงปัจจุบันเนี่ยมีการสร้าง แม่นาคพระโขนงเนี่ยทั้งจอแก้วแล้วก็จอเงินเนี่ยน่าจะไม่ต่ำอยู่ประมาณสักเกือบ40 เรื่อง เครื่องรางของขลังเนี่ยมันเกิดในสังคมไทยครั้งแรกเนี่ยเป็นตลาดนะฮะในเชิงเขาเรียกว่าพุทธพาณิชย์เราจะใช้คำว่าพุทธพาณิชย์ก็ได้นะครับก็คือครั้งแรกก็คือตลาดท่าพระจันทร์ถ้าใครพอมีอายุนิดนึงเราก็จะเห็นว่าแต่เดิมเนี่ยการเช่าบูชาพระเครื่องถ้าเกิดเราพูดเป็นภาษาพระหน่อยก็เรียกว่าเช่าบูชาแต่จริงๆแล้วถ้าพูดภาษาบ้านๆก็คือการซื้อขายพระเครื่องนะฮะอย่างที่เรารู้จักกันดีเนี่ยมันกำเนิดครั้งแรกนะครับที่ท่าพระจันทร์เมื่อปี 2495 นะครับในยุคของจอมพลป.พิบูลสงครามเนี่ยหลังสงครามยุติเนี่ยประมาณสัก7ปีนะตรงนี้มันเกี่ยวเนื่องกับสงครามอย่างไงเพราะว่าจริงๆแล้วพวกเครื่องรางของขลังเนี่ยมันเริ่มได้รับความนิยมในสังคมไทยเนี่ยมากๆในช่วงสงครามอินโดจีนเมื่อปี 2483 จนมาเฟื่องฟูมากๆก็คือเนื่องจากว่าประเทศไทยเนี่ยในช่วงสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยเราเข้าข้างญี่ปุ่นใช่ไหมฮะแล้วเราก็ต้องโดนระเบิดจากทางสัมพันธมิตรเนี่ยมาทิ้งระเบิดทำให้ยุคนั้นเนี่ยหลายคนเนี่ยต้องเขาเรียกว่าหันไปพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะแล้วก็พวกพระเครื่องต่างๆเนี่ยช่วงนั้นเนี่ยมันก็เลยเริ่มทำให้คนเนี่ยเริ่มบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมากขึ้นเพราะว่ามันเกี่ยวเรื่องกับภัยสงครามนะฮะและตรงนั้นน่ะมันก็เลยวิวัฒนาการตัวมันเองหลังสงครามยุติลงนะฮะก็เลยเกิดก็เรียกว่าการซื้อขายพระเครื่องเนี่ยเข้ามาบูชาตรงนี้มันถามว่ามันเชื่อมโยงยังไงกับเรื่องอย่างที่บอกว่าเรื่องผีเรื่องอะไรอย่างที่ผมบอกคือถ้าเกิดเรานิยามคำว่าผีเนี่ยในแง่ของผีดีกับผีร้ายเนี่ยเราก็สามารถได้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยสามารถที่จะให้ในสิ่งที่เราอ้อนวอนไปเนี่ยเราก็ถือว่าจริงๆแล้วเนี่ยอันนี้ก็คือเป็นผีชนิดหนึ่งเหมือนกันนะครับก็คือในแง่ของเทวดาเนี่ยนะฮะหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรามีเพื่อที่จะปกป้องตัวเองผมคิดว่าตรงนั้นเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากๆ ช่วงนั้นเนี่ยมันอยู่ในช่วงสงครามเย็นอีกด้วยแล้วก็มีการจับกลุ่มนะฮะอย่างปี 2495 ถ้าเราผนวกกับเรื่องของการเมืองการปกครองก็จะมีเรื่องของกบฏสันติภาพนะฮะก็คือจับพวกนักเขียนหัวก้าวหน้าเนี่ยติดคุกหมดเลยนะอย่างเช่นคณะของคุณกุหลาบสายประดิษฐ์เนี่ยก็เดือนพฤศจิกายนนะฮะปี 2495 ตอนนั้นก็ติดคุกการเมืองกันไปมันทำให้วรรณกรรมของแนวก้าวหน้าวรรณกรรมเพื่อชีวิตนะฮะวรรณกรรมที่จะพยายามที่จะวิจารณ์รัฐบาลเนี่ยมันลดน้อยลงไปเยอะมากนะฮะแล้วจนมาถึงยุคนี้ยุคที่บูมมากๆแล้วก็คือยุคที่แบบนักเขียนหัวก้าวหน้าเนี่ยถูกจับติดคุกมากๆก็คือยุคของจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์เมื่อปี 2500 นะฮะเราจะเห็นว่านักเขียนหัวก้าวหน้ามากๆอย่างที่อิสรามันตกุลนะครับอย่างของที่อยากจะยกตัวอย่างมากๆคืออย่างของคุณสุวัฒน์วรดิลกก็คืออย่างสุวัฒน์วรดิลกเนี่ยเดิมเนี่ยท่านเป็นนักเขียนนะฮะแล้วเขียนบทละครนะฮะแล้วก็บางคนก็จะบอกว่าท่านมีลักษณะว่าหัวซ้ายหน่อยๆเนี่ยท่านถูกจอมพลสฤษดิ์เนี่ยตอนนั้นจับติดคุกหลังจากท่านออกจากคุกมาเนี่ยเมื่อประมาณปี 2505 นะฮะสิ่งที่ชัดเจนเลยผมว่าตัวอย่างของสุวัฒน์วรดิลกเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีเลยหลังจากที่ออกจากคุกเนี่ยนักเขียนแนวก้าวหน้านะฮะแนววิพากษ์รัฐบาลแนวพวกแนวซ้ายเนี่ยทุกคนเนี่ยถูกตราหน้าว่าเป็นคอมมิวนิสต์กันหมดว่าติดคุกกันก็เรียกว่าติดคุกกันยาวกันไปเนี่ยแต่ถ้าใครที่ได้ออกจากคุกเนี่ยสุดท้ายเขาไม่สามารถที่จะกลับไปเขียนแนว นวนิยายหรือว่าแนวหนังสือแนวเพื่อชีวิตกันได้นะเพราะกลายเป็นหนังสือต้องห้ามกันไปหมดเพราะฉะนั้นสิ่งที่พวกเขาจะต้องทำประกอบสัมมาอาชีวะได้คืออะไรดีที่สุดก็คือไม่นิยายประโลมโลกกับอีกอันนึงที่สำคัญมากๆก็คือนวนิยายผีทำให้ในช่วงของยุคของเผด็จการเนี่ยจริงๆแล้วเราก็ต้องยอมรับว่าผีเนี่ยมันเป็นเครื่องมือในแง่การปกครองของประชาชนเนี่ยได้ดีนะแล้วก็มันอยู่ในช่วงสงครามเย็นช่วงที่เป็นเผด็จการเนี่ยมันก็เท่ากับว่าดึงคนเนี่ยให้ไปสนใจเรื่องของประโลมโลกเราจะเห็นว่าเรื่องของผีนะฮะอย่างเช่นเนี่ยแม้แต่คึกฤทธิ์ปราโมชเนี่ยตอนนั้นก็ยังมาเขียนเรื่องสั้นเรื่องผีเลยแล้วก็นักเขียนหัวแนวก้าวหน้าอุศนาเพิงธรรมเนี่ยไปเขียนเรื่องทัพนางเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนเนี่ยไปนั่งเขียนเรื่องผีกันหมดนะเพราะว่ามันได้รับความนิยมด้วยแล้วก็ที่สำคัญมันไม่เป็นภัยต่อรัฐถ้าเรามองในแง่การปกครองคนเนี่ยนะฮะถ้าเราทำให้คนสามารถที่จะเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เนี่ยลัทธิตัวบูชาตัวบุคคลเนี่ยมันจะมาพร้อมกับเรื่องของการเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะแล้วผมคิดว่าในแง่การปกครองด้วยเผด็จการที่ลักษณะค่อนข้างรวมศูนย์เนี่ยถ้าสามารถที่จะทำให้คนเชื่อเรื่องพวกนี้ได้เนี่ยมันก็รู้สึกว่าสังคมเนี่ยมันปกครองได้จริงๆแล้วในตั้งแต่ไม่ว่าเราจะมองเรื่องผีเป็นยังไงอย่างที่ผมบอกตราบใดถ้าคนโดยมากเนี่ยอย่างที่บอกในไม่ว่าจะอยู่ใน generation ไหนมันก็จะมีความเชื่อที่สัมผัสไปต่อ generation ของเขาในแต่ละบริบทใช่ไหมฮะอย่างที่ผมบอกก็คือแน่นอนว่าคนรุ่นหนึ่งคนรุ่นอายุเยอะหน่อยถ้าเขาสมาทานเรื่องพุทธศาสนาคนเริ่มมีอายุนิดนึงเนี่ยเขาก็เริ่มเชื่อในเรื่องของบาปบุญคุณโทษใช่ไหมฮะเพราะงั้นเรื่องผีมันก็แทรกเข้ามาผมคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติมากแต่ในเด็กรุ่นใหม่เขาอาจจะไม่เชื่อเรื่องผีเลยก็ได้นะฮะเขาไม่สมาทานชุดความคิดแบบพุทธศาสนาแต่เขารู้สึกว่าการเสพเรื่องผีมันเป็นเรื่องของความบันเทิงชนิดหนึ่งนะฮะเรื่องของความกลัวมันก็เป็นเรื่องของความบันเทิงอีกแบบหนึ่ง เหมเวชกรเนี่ยหลัง 2475 เนี่ยได้ประพันธ์ผีนะฮะในรูปแบบใหม่ของสังคมไทยที่ถือว่าสำคัญมากๆนะฮะตอนนั้นก็คือลงในนิตยสารเพลินจิตแล้วก็รวมเล่มเป็นครั้งแรกเนี่ยฮะเป็นเล่มนี้นะครับแล้วก็ตีพิมพ์เมื่อปี 2478 ผีของเหมเวชกรเป็นผีลักษณะที่เหมือนกับว่าสามารถที่จะพูดถึงเรื่องภพชาติเรื่องของมิติที่ซ้อนมิติอ่ะอย่างเช่นยกตัวอย่างนะฮะเหมือนกับว่าเราคุยกับคนคนหนึ่งอ่ะแต่โดยที่ไม่รู้ว่าคนคนนี้ได้เสียชีวิตไปแล้วนะครับลักษณะของงานของครูเหมเวชกรจะมีลักษณะของแบบนี้เพราะฉะนั้นมันจะมีความหลอนความน่ากลัวในอีกแบบหนึ่งที่ไม่ใช่ผีที่มาเป็นแบบเป็นตัวเป็นตนแบบเป็นก้อนๆหรือว่าเป็นแบบผีอย่างแม่นาคผีกระสืออะไรใช่ไหมที่มาเป็นตัวเป็นตนแต่เป็นผีที่เป็นมิติลี้ลับ แล้วก็เล่นกับความรู้สึกของคน วรรณกรรมผีของเหมเวชกรเนี่ยได้รับความนิยมอย่างสูงนะฮะทุกวันนี้เราจะพูดได้เลยว่าหนังสือผีของเหมเวชกรเนี่ยเป็นที่ต้องการนะฮะเรามองในมุมของตลาดหนังสือเลยละกันนะฮะในแง่ของวรรณกรรมเนี่ยก็ถือว่าเป็นวรรณกรรมผีอันดับหนึ่งของสังคมไทยจนถึงทุกวันนี้เลยก็ว่าได้